ถ้าทานผู้หลานแล้วไม่เห็นผลเนี่ยไม่ต้องกลับมาซื้ออีกนะคะ ก่อนอื่นต้องถามกับคุณก่อนนะคะว่า ความคาดหวังของคุณน่ะต้องการเห็นผลในระยะเวลาเท่าไหร่เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยบางทีเนี่ย คาดหวังสูงเกินไปนะคะแล้วต้องการทานเห็นผลแบบภายใน1เดือนเลย2เดือนเนี่ย บางคนมันเป็นไปไม่ได้นะคะบางคนมันก็เห็นผลบางคนก็ไม่เห็นผล อย่างบางคนน่ะที่ต้องการทานผู้หลานเพื่อที่จะมีลูกอย่างเงี้ยแต่พอซื้อไปปุ๊บกิน1เดือนบอกว่าไม่เห็นผลอย่างเงี้ยไม่ต้องกลับมาซื้อเลยนะไม่ต้องกลับมาซื้อแล้วกินอีกบ้าไปแล้วนะคะคุณพยายามมากี่ปีนะคะคุณปล่อยมากี่ปี2ปี3ปี5ปี10ปียังไม่ติดแต่มากินผู้ร้านนะคะต้องการเห็นผลให้มีลูก1เดือนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะเป็นไปไม่ได้สำหรับบางคนแต่ถามว่าคนกินแล้วเห็นผลใน1เดือนมีเยอะไหมเพียบนะเพียบเลยคนที่แบบทานแล้วติดลูกภายใน1เดือนอย่างเงี้ยก็มีเยอะนะคะเราไม่ได้โกหกหรือบอกตามตรงนะคะตามตรงตามความรู้สึกตามที่เขารีวิว เพราะฉะนั้นแล้ว คนที่ถามว่าในเรื่องของการเห็นผลเรื่องของการมีบุตรกินแล้วเห็นผล 100% ไหมเห็นผลชัดเจนในกี่เดือนกี่ปีกี่วันบอกเลยนะคะไม่การันตีผลนะคะเรื่องมีลูกไม่การันตีบอกแล้วนะคะตามปากประชาดูปากเลยนะคะเพราะว่าเรื่องแบบนี้นะคะยุ้ยไม่สามารถไปรู้เรื่องบนเตียงของคุณได้นะคะยุ้ยไม่สามารถรู้เรื่องว่าคุณจะตกไข่วันไหนไม่สามารถรู้ว่าผู้ชายหรือสามีของคุณเนี่ยมีสเปิร์มหรือมีน้ำเชื้อแข็งแรงหรือเปล่านะคะมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะคะที่ทำให้ติดลูกง่ายหรือยากเนี่ยมันแล้วแต่คนนะคะบางทีอ่ะยุ้ยบอกแล้วนะคะว่าผู้หญิงอ่ะอาจจะพร้อมมดลูกคุณอาจจะพร้อมทุกอย่างนะคะกินไป 3-4 เดือนแล้วยังไม่ติดอย่างเงี้ยแล้วถามว่า มันต้องหาสาเหตุมันเพราะอะไร ยุ้ยก็ถามกลับว่าอ้าวผู้ชายกินไหมผู้ชายไม่กินนั่นแหละผู้ชายกินเหล้าสูบบุหรี่พักผ่อนน้อยทำงานเยอะเครียดมีโรคประจำตัวไหมมีเป็นความหวานเป็นความดันเป็นอะไรสปาสเปดอย่างเงี้ยแล้วก็กินยาเยอะอย่างเงี้ย มันถามว่าผู้ชายอ่ะตัวของผู้ชายมันไม่ได้แข็งแรงอย่างเงี้ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบติดลูกยากนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจะติดลูกนะคะต้องดูทั้งสองฝ่ายผู้หญิงมดลูกสะอาดมดลูกพร้อมต่อการฝังตัวของไข่นะคะแล้วก็ผู้ชายเนี่ยสเปิร์มแข็งแรงผู้ชายน้ำเชื้อแข็งแรงไหมมันต้องใช้นะคะสองคนนี้ร่วมกันร่วมมือกันนะคะไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งกินคนหนึ่งไม่กินอย่างนี้ไม่ได้นะคะต้องกินด้วยกันเลยคือแบ่งกันกินเลยนะคะแล้วก็มีอะไรตรงวันตกไข่ด้วยคุณนับยังไงวันตกไข่คุณไปอ่านดูใน Google ว่านับอยู่ยังไง คือนับมันจะอยู่มันแล้วแต่คนนะคะอย่างเช่น30วันเนี่ยวันตกไข่ส่วนมากจะอยู่ที่วัน15นะคะเนี่ยก็ครึ่งเดือนเนี่ยคือวันตกไข่หรือบางคนถ้ารอบเดือนยาวกว่านั้นสมมุติรอบเดือน40วันอย่างเงี้ยมาทีหนึ่งคุณก็นับไป20วันวันที่20เนี่ยคือวันตกไข่หรือถ้าคุณไม่ชัวร์เงี้ยคุณไปซื้อนะคะเครื่องวัดวันตกไข่ที่มันเป็นแผ่นเงี้ยมาจุ่มในฉี่ของคุณเนี่ยถ้ามันขึ้น2ขีดเนี่ยคุณก็มีอะไรกันเลยอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะติดลูกเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงฉะนั้นแล้วคนที่ตัดสินใจทานผู้หลานแล้วคาดหวังสูงเกินไปเนี่ยยุ้ยไม่แนะนำให้กินนะคะเพราะว่ามันไม่ได้เห็นผลภายใน1เดือน2เดือนสำหรับการมีลูกนะคะถามว่าเห็นผลณตอนไหนส่วนมากแล้ว1เดือนขึ้นไปนะคะ1เดือนถึง1ปีบางคนเนี่ยเป็นซีสต์เป็นเนื้องอกเป็นพังผืดกว่าจะติดกว่ามดลูกคุณจะเคลียร์เนี่ย ปีกับอีก2เดือนกว่าจะติดแบบนี้ก็มีลูกค้าของยุ้ยแบบนี้ก็มีนะคะให้กินไปเลยกินไปเรื่อยๆกินไปนานๆถึงแม้ว่ามันจะไม่มาแต่อย่างน้อยสุขภาพคุณดีก่อนเดี๋ยวมันมาเองถ้าคุณมีบุญถึงเดี๋ยวมาเองนะคะโอเคตอบคำถามข้อต่อไป แล้วโรคอื่นๆล่ะจะเห็นผลภายในกี่เดือน บอกไม่ได้อีกเช่นกันนะคะยุ้ยให้เวลาอย่างต่ำนะคะถ้าขอเลยนะคะอันนี้คือทำความเข้าใจทุกๆคนทุกๆท่านที่ต้องการกินผู้หลานเนี่ย ยุ้ยขอ test นะคะขอ test ทุกคนที่ตัดสินใจกินแล้วนะคะ6เดือนนะคะถ้าในกรณีที่ไม่ต้องการมีลูกไม่อะไรนะคะแบบเป็นโรคแบบทั่วไปเนี่ยต้องการจะวัดผลว่ากินผู้หลานแล้วถูกกับตัวเองหรือเปล่าสามารถกินได้ต่อเนื่องหรือเปล่าขอเวลานะคะทาน6เดือนเตรียมตังไว้เลยอย่างน้อย6เดือนก็ประมาณ 6,000 7,000 บาท6เดือนเนี่ยถ้าสมมุติว่า กินแบบที่ยุ้ยแนะนำทุกอย่างแล้วนะคะแล้วมันไม่เห็นผลแม้แต่นิดเดียวอย่างเช่นคุณเป็นไมเกรนคุณเป็นภูมิแพ้เป็นไซนัสเป็นอะไรอย่างเงี้ยปวดประจำเดือนแล้วกินต่อเนื่องกันแบบ6เดือน อาการปวดเมนไม่ลดแม้แต่น้อยเป็นไมเกรนไม่ลดแม้แต่นิดเดียวแล้วก็เป็นภูมิแพ้ไม่หายแม้แต่นิดเดียวเลิกกินแล้วไม่ต้องกลับมาซื้ออีกแสดงว่าสินค้าตัวนี้มันไม่เหมาะกับคุณแล้วก็มันไม่ตอบสนองกับตัวคุณแล้วถ้าคุณปรับทุกอย่างอย่างที่ยุ้ยบอกนะคะอย่างเช่นแบบนอนหลับพักผ่อนดีไม่ดื่มน้ำเย็นอย่างเงี้ยหรือว่าทานแบบลดอาหารพวกของทอดของมันของหมักดองต่างๆที่มันเป็นของแสลงเนี่ยถ้าคุณปรับทุกอย่างตามแนะนำแล้ว6เดือนคุณกินผู้หลานทุกวันแล้วไม่ดีขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ต้องซื้ออีกมันไม่ถูกกับคุณอันนี้คุณก็ต้องเข้าใจนะจุดนี้นะคะแต่ถ้าในกรณีที่ต้องการจะเทสว่าสินค้าของผู้หลานดีหรือเปล่าบางคนนะคะมันจะเห็นช่วงเดือนที่1บางคนเห็นเลยนะคะอย่างเช่นแบบไอ้ฉันปวดหัวไมเกรนฉันกินเดือนเดียวฉันหายเลยอย่างเงี้ย อันนี้ก็ดีแต่ถ้าเดือนที่2ภูมิแพ้ฉันหายเข้าไปอีกอย่างเงี้ยอันอาจจะเห็นเดือนที่2บางคนเห็นเดือนที่3อย่างเงี้ยทานไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยๆทานต่อเนื่องยุ้ยขอเวลา6เดือน แต่ในกรณีซีสเนื้องอกขอเวลา 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ ว่าจะดูว่ามันยุบหรือเปล่านะคะ 6 เดือนถึง 1 ปี บางคนคาดหวังนะคะ ฉันเป็นเนื้องอกในมดลูก 10 เซน 15 เซน ฉันต้องการกินผู้ร้านให้หายภายใน 1 เดือน เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ารอบเดือนของคุณอะเวลามันขับออกนะคะ มันต้องขับซีสพวกประจำเดือนเก่าอะไรพวกเนี้ยขับออกเรื่อยๆขับออกเรื่อยๆนะคะ ทุกเดือนทุกเดือนมันจะเกิดการถ่ายออกนะคะ อย่างบางคนเนี่ยเป็นซีส3เซน4เซนบางคนเดือนนึงหลุดออกไปหมดเลยก็ดีนะคะ แต่ถ้าบางคนอาจจะ เดือนที่3ที่4ที่5ที่6มันแล้วแต่นะคะยุ้ยก็บอกตรงๆเนี่ยคือมันไม่สามารถบอกได้ทุกคนว่ามันจะขับออกมาหมด หรือว่ามันจะฝ่อจะยุบช่วงไหนนะคะ บางคนก็กินเป็นปีนะคะ ในกรณีเคสของเนื้องอกพังผืดซีสต่างๆ ขอเวลา 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ ที่ต้องทานผู้หลาน ถ้ากินเต็มเต็ม 1 ปีแล้วไม่ยุบแม้แต่ 1 เซนไปผ่าเลยนะคะ ไม่ต้องกินผู้หลานแล้วนะคะว่าเพราะว่ามันไม่สามารถละลายออกมาได้แล้วนะคะ ก็ไปผ่าเลยนะคะ พอผ่าแล้วปุ๊บเนี่ยเราสามารถทานผู้หลานเพื่อขับพิษขับของเสียน้ำคาวปลาต่างๆ ที่มันอยู่ในมดลูกออกได้นะคะ แสดงว่ามดลูกของคุณอ่ะมันเป็นก้อนของเสีย ก้อนเนื้องอกที่มันหนาแล้วแข็งแล้ว ผู้หลานเอาไม่อยู่ไม่สามารถทลายออกมาทะลวงออกมาได้แล้วคุณก็ต้องไปผ่าออกนะคะ ตามนี้ต่อมาเคสในกรณีคนที่ต้องการ เป็นเบาหวานเป็นความดันเนี่ยส่วนมากไอ้ basic แบบเนี้ยจิ๊บจิ๊บนะคะ ส่วนมากคือ 1-3 เดือนเนี่ยก็จะเริ่มนะคะว่า เห็นผลแล้วนะคะแต่ว่าพวกไขมันอุดตันในเส้นเลือดต่างๆ ก็ประมาณ 3-6 เดือน เพราะว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ในการขับพวกไขมันอะไรพวกนี้นะคะ ก็ทานไปเรื่อยๆนะคะ ทานควบคู่กับยาประจำในชีวิตประจำวันได้ไม่มีปัญหานะคะ ทานคู่กับยาเบาหวานของคุณได้นะคะ ความดันไขมันในเส้นเลือดต่างๆ ทานได้แต่ขอให้คนละเวลานะคะสมมุติว่าพี่กินยาเบาหวานตอนเช้าอย่างเงี้ยก็เอาผู้หลานไปกินตอนกลางวันหรือตอนเย็นก็ได้ให้มันแบบห่างกันนิดนึงนะคะ ไม่อยากให้ชนกันเพราะว่า อะไรเพราะว่าบางทีอ่ะ ถ้ากินยาเบาหวานเสร็จแล้วเนี่ยน้ำตาลมันลดไงแล้วไปกินสมมติไปกินผู้หลานอัดเข้าไปในเวลาเดียวกันเดี๋ยวมันจะลดไปอีกอย่างเงี้ยคือมันความสมดุลของร่างกายมันไม่สมดุลอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ อาจจะทาน ยาประจำวันประจำตัวตอนเช้าแล้วก็กินผู้หลานตอนเย็นอย่างเงี้ยคือเราต้องปรับตามสภาพของตัวเองนะคะ ส่วนในกรณีคนที่เป็นพวกยูริกพวกหินปูนพวกไตอะไรต่างๆเนี่ยพวกเส้นเลือดตีบอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้เวลาหน่อยนะคะเพราะว่า ถ้าถึงขั้นนี้แล้วนะคะพวก ไตมีปัญหาเนี่ยแสดงว่าสารพิษในตัวของเราเยอะนะคะของเสียในตัวของเราเยอะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะต้องถ่ายไปเรื่อยๆช่วงแรกนะคะยุ้ยแนะนำก่อนว่าเวลาใครจะทานผู้หลานเนี่ยไม่ต้องอัดเยอะนะคะไม่ต้องอัดเยอะหรือชงเข้มหรือกินเยอะเกินไปให้ทานแบบ เท่าที่เรารับไหวนะคะการทานเท่าที่เรารับไหวหมายถึงว่าเวลาทานเข้าไปแล้วรู้สึกสบายๆไม่รู้สึกว่ามันมีการถ่ายพิษเช่น ถ้าบางคนตึงตามตัวปวดเนื้อปวดตัวเนี่ยแสดงว่ามันแรงไปนะคะก็คือให้ เว้นระยะห่างในการทานหรือชงแบบ ใส่น้ำเยอะๆให้มันเจือจางนะคะเพราะว่าการกระทุ้งพิษหรือการขับของเสียเนี่ยเวลาเราชงเข้มเกินไปเนี่ยมันจะมีการถ่ายพิษที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วเราจะไม่ไหวอาการข้างเคียงมันจะเกิดขึ้นเยอะนะคะอย่างเช่นการปวดหัวขึ้นมาปวดเนื้อปวดตัวไปหมดนะคะฉี่เยอะถ่ายเยอะผิดปกติอย่างเงี้ยคือมันถ่ายพิษออกเยอะแล้วก็เราแบบขับของเสียออกไม่ทันเนี่ยวิธีแก้คือว่าไม่ต้องทานทุกวันก็อาจจะกินเว้นวันหรือเว้นช่วงสมมุติกินตอนเช้าอีกวันนึงกินตอนเย็นอีก2วันกินตอนเช้าเนี่ยสลับกันแบบนี้นะคะแล้วก็ให้ ทานน้ำ จิบจิบทั้งวันน้ำควรเป็นน้ำเปล่าน้ำธรรมดานะคะการทานน้ำเปล่าน้ำธรรมดานะคะควรจิบสัก 2-3 อึกทุกๆ 15-30 นาทีนะคะเพราะว่าการทานน้ำแบบนี้ มันจะทำให้ท้องเราไม่อืดนะคะแล้วก็ช่วยในการเพิ่มออกซิเจนหรือการไหลเวียนเลือดของเราภายในร่างกายให้เกิดการไหลเวียนได้ดีนะคะแล้วก็สำหรับคนที่แบบมีปัญหาเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดตีบอะไรอุดตันอย่างเงี้ย เวลาทานเข้าไปแล้วนะคะค่อยๆทานไม่ต้องทานเยอะหรือทานอัด แล้วก็ให้พยายามนวดตัวเองด้วยนะคะ อวัยวะที่เป็นเนื้อที่แบบ เลือดมันไม่ไหลเวียนอย่างเงี้ยอาจจะเป็นพวกเนื้อตายหรือว่าเซลล์ประสาทมันไม่ไปเลี้ยงอย่างเงี้ยแนะนำให้นวดนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปนวดตามหมอนวดไม่ต้องไปนวดตามร้านนะคะให้นวดเองนะคะนวดเองเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเดี๋ยวยุ้ยจะ มาสาธิตวิธีการนวดตัวเองโดยที่แบบเรานวดทุกวันเพื่อให้เลือดมันไปเลี้ยงปลายประสาทหรือว่าตัวของเราอะนะคะคือการนวดแบบคลึงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆคลึงตรงไหนก็ได้แล้วแต่นะคะส่วนไหนที่เรามีปัญหาอย่างเช่นคนที่แบบเป็นเกาต์เป็นรูมาตอยด์หรือข้อมือแบบพังผืดอย่างเงี้ยเราก็นวดแบบนวดอย่างเงี้ยแล้วก็ทานชาไปนะคะแล้วก็พยายามนวดให้เหมือนกับว่าเส้นเลือดมันได้รับชาแทรกซึมเข้าไปแล้วก็มันจะไปทะลวงพวกของเสียในเส้นเลือดฝอย ที่มันอุดตันอยู่อย่างเงี้ยนะคะแล้วกินน้ำเยอะๆนะคะเน้นมากนะคะสำหรับคนที่แบบต้องการทานแล้วเห็นผลแล้วก็ ได้ผลดีแล้วเห็นผลไวคือต้องทานน้ำเปล่าให้เยอะนะคะเยอะแล้วบ่อยหมายความว่าแต่ไม่ต้องทานแบบอัดเกินไปนะยุ้ยแนะนำคือ 2-3 อึกนะคะ 2-3 อึกทุกๆ 15-30 นาทีจิบเรื่อยๆน้ำเปล่าธรรมดาอุณหภูมิห้องไม่น้ำเย็นนะคะงดน้ำเย็นนะคะเพราะว่าถ้ากินน้ำเย็นปุ๊บเลือดคุณจะหนืดไหลเวียนไม่ดีอุณหภูมิของร่างกาย มันจะไม่สมดุลนะคะการกินน้ำเปล่าธรรมดาดีที่สุดนะคะโอเคสรุปอีกทีนึงนะคะถ้าถามว่าคนที่ตัดสินใจจะซื้อผู้หลานแล้วเนี่ยต้องทานยาวนานแค่ไหนก็อย่างที่สรุปเมื่อกี้นะคะอย่างน้อยขอให้ทานเทสนะคะถ้าโรคทั่วไปอย่างน้อย6เดือนนะคะแต่ถ้าในกรณีอยากมีลูกเป็นซีสต์เป็นเนื้องอกอะไรที่แบบขั้นรุนแรงเยอะๆเนี่ยอย่างน้อยขอเวลา1ปีนะคะถ้าคุณทานแล้วใน6เดือนเนี่ยโรคทั่วไปเนี่ยมันไม่ดีขึ้นแม้แต่น้อยทำตามวิธีที่บอกทุกอย่างมันไม่เห็นผลแสดงว่าร่างกายไม่ตอบสนองต่อสินค้าตัวนี้ก็ไม่ต้องซื้อหรือกลับไปทานหรือต้องไปกินอาหารเสริมหรืออะไรยี่ห้ออื่นที่มันถูกกับเรานะคะตรงๆแฟร์ๆนะคะเพราะว่าสินค้าทุกอย่างมันไม่สามารถ ช่วยให้ทุกคนหรือว่าเห็นผลกับทุกคนได้บางคนอาจจะถูกบางคนอาจจะไม่ถูกนะคะแต่ถ้าบางคนที่แบบว่ากินไป1เดือน2เดือนแล้วไม่เห็นท้องเลยไม่เห็นผลอย่างเงี้ย แบบนี้ไม่ต้องมาซื้อนะคะไม่โอเคเลยแล้วแสดงว่าคุณไม่เข้าใจว่าสินค้าของเราเนี่ยมันเป็นยังไงคุณต้องกลับไปศึกษาให้ดีก่อนนะคะไปฟังคลิปทุกคลิปที่ยุ้ยอธิบายก่อนให้เข้าใจก่อนนะคะว่าสินค้าตัวนี้มันเป็นการปรับระบบร่างกายทั้งระบบหัวจดเท้าแล้วถ่ายพิษถ่ายของเสียออกนะคะมันต้องใช้เวลานะคะเหมือนกันนะคะเหมือนการทานทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยเป็นการขับพิษถ่ายพิษออกเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างตัวยุ้ยเองน่ะ ขึ้นปีที่3ที่4แล้วที่กินมาเนี่ยมันเหมือนการถ่ายของเสียนะคะการถ่ายของเสียที่เกิดขึ้นในตัวต้นตอของการเกิดโรคทุกอย่างคือของเสียนะคะอย่างเช่นพวกน้ำตาลในเลือดสูงพวกไขมันพวกพังผืดประจำเดือนเก่าอุจจาระเก่าสะสมนะคะกรดยูริกหินปูนต่างๆน้ำเหลืองเสียต่างๆที่มีอยู่ในตัวปั่นอยู่ในตัวเราเนี่ยแล้วทำให้เกิดอาการสะสมเกิดพิษเกิดขึ้นเนี่ยคือเราไปถ่ายของเสียพวกนี้ให้มันออกจากร่างกายออกทางไหนออกทุกที่ที่มีรูนะคะตัวของเราเขาเรียกว่ารูทวารทั้ง9นะคะออกทางไหนอย่างคนเป็นต้อออกทางตานะคะคนเป็นพวกไซนัสนะคะเสมหะต่างๆออกทางจมูกทางปากนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องของลำไส้รวมพวกไขมันต่างๆสะสมในตัวก็ขับออกมาทางอุจจาระอย่างเงี้ยขับออกทางปัสสาวะออกทางเหงื่อออกทางแบบผิวหนังก็แล้วแต่มันจะขับออกทางไหนคือการถ่ายพิษนะคะพอการถ่ายพิษออกทุกวันทุกวันทุกวันระบบร่างกายเราดีขึ้นการไหลเวียนของเลือดเราดีขึ้นเนี่ยมันก็จะมีการติดขัดเกิดขึ้นจะมีอาการที่แบบว่าเรียกว่าเบาขึ้นนะคะเบาเนื้อเบาตัวเบาสบายขึ้นอย่างเงี้ย ปวดหัวก็จะไม่ปวดหัวละเวียนหัวก็จะไม่มีละเพราะว่าเลือดเราเดินดีไงพวกชาปลายมือปลายเท้าก็ไม่มีละอย่างเงี้ย เลือดเราดีแล้วนะผลพลอยได้นะคะผลพลอยได้ที่คุณจะได้รับง่ายๆนะคะถ้าเป็นทางกายภาพหรือสิ่งที่คุณมองเห็นง่ายๆคือผมคุณจะแข็งแรงขึ้นเนี่ยถ้ามันเป็นคนที่ผมที่แบบภายในเซลล์ร่างกายดีเนี่ยผมมันจะดำนะคะอย่างของยุ้ยเองเนี่ยไม่มีแตกปลายเลยนะคะเนี่ยผมไม่มีแตกปลายเลยนะคะคนที่ผมแตกปลายคือผมคนที่มีความร้อนสะสมสูงและสารพิษสะสมสูงทำให้เลือดในตัวเนี่ยไปเลี้ยงปลายประสาทไม่ได้ทำให้ผมเกิดการแตกปลายแล้วก็ผมร่วงอย่างเงี้ยเพราะว่าน้ำในโคนผมมันไม่มีไงเพราะว่าเลือดเราแห้งไปหมดอย่างเงี้ยเกิดอาการสิวเกิดขึ้นฝ้าเกิดขึ้นเพราะความร้อนพิษภายในสะสมเยอะนะคะถ้าคนไม่มีพิษหรือว่าไม่มีความร้อนสะสมเยอะเนี่ยผมจะแข็งแรงแล้วดำแบบนี้นะคะมีน้ำหนักแล้วก็ไม่มีการแตกปลายเกิดขึ้นนะคะผิวนะคะ อายุตอนนี้31ย่าง32เดือนกุมภานี้นะคะก็ดูผิวดิคนอายุ32อย่างเงี้ยคือเราทานเรื่อยๆเมื่อก่อนเนี่ยคือยุ้ยมีสิวเยอะนะคะแล้วก็ เพราะว่าเรากินพวกสารเคมีพวกยาเยอะด้วยเนี่ยสิวมันจะขึ้นภายในคนที่แบบกินยาคุมเยอะนะฝ้าก็จะขึ้นอย่างเงี้ยเพราะเหมือนกับว่าภายในตัวเราร้อนนะคะไม่เคยถ่ายพิษเลยอย่างเงี้ยพอเราทานปุ๊บพิษในร่างกายเราถูกดันออกเลือดเราเหมือนการไปฟอกเลือดให้เลือดมันสะอาดผิวเนี่ยสิวมันก็จะหายไปเองตามธรรมชาตินะคะเนี่ยยุ้ยก็เริ่มหายก็หายไปแล้วเนี่ยแล้วผิวมันจะอ่อนไวกว่าเดิมนะคะปากคุณก็จะไม่แตกนะคะคนที่ปากแตกเนี่ย สังเกตง่ายคือคนที่แบบว่าภายในร้อนนั่นเองนะคะของเสียสะสมพิษสะสมเยอะนะคะเล็บนะคะเล็บง่ายๆเล็บจะออกแบบสีชมพูอย่างเงี้ยไม่เหลืองไม่ซีดไม่มีดอกเล็บอย่างเงี้ยนะคะไม่เหลืองไม่เหี่ยวไม่อย่างเงี้ยนะคะดูมือนะคะดูมือง่ายๆคนที่แบบสุขภาพไม่ดีคือมือเหี่ยวนะคะเนี่ยคือดูง่ายๆเลยนะคะแค่กายภาพนะคะ เซลล์มันบ่งบอกว่าเซลล์ร่างกายของคุณดีพอเซลล์ภายในของคุณดีทุกอย่างมันจะดีออกมาภายนอกแบบธรรมชาติเองนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะ นิยามของผู้หลานคือเป็นสูตรถ่ายพิษนะคะสูตรถ่ายพิษไม่ใช่การถ่ายพิษถ่ายของเสียเฉพาะลำไส้ไม่ใช่ดีท็อกแบบนั้นแต่มันเป็นสูตรที่ล้างพิษถ่ายพิษ clean หรือทำความสะอาดทั้งระบบร่างกายหัวจดเท้า ปรับระบบร่างกายทั้งหมดเลยทั้งตัวเราเลยไม่ว่าคุณจะมีปัญหาส่วนไหนตัวเนี้ยมันจะไปเคลียร์ของเสีย
Okay, keep a bankroll and a bad bitch. Mama messed around and made a savage. Yeah, I ain't even pressed to me, it's average. Money come and go, I had to learn that mad quick. They should put your boy on TV, I make this look easy. Never once was overweight, but shit, I'm always eating. Proof is always in the pudding, they never believe me. And they did it to my cousin, guess it's hating season. Put the rollie on my wrist, 'cause I deserve that. You